Hello everybody. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนประโยคนะคะ Write the sentence ที่เกี่ยวกับ place นะคะ สถานที่นะคะเรามาดูข้อหนึ่งค่ะ I eat lunch at this restaurant. I eat lunch at this restaurant. I แปลว่าฉัน eat แปลว่ากินนะคะ ฉันกิน lunch ก็คืออาหารมื้อเที่ยง at แปลว่าที่ ที่ไหนคะ restaurant สถานที่แรกคือ restaurant restaurant คือร้านอาหารหรือภัตตาคารอาหารนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ค่ะ My house is next to the bank. My house is next to the bank. My house ก็แปลว่า house แปลว่าบ้าน บ้านของฉัน is next to next to คือถัดจากหรือข้างๆ นั่นเองค่ะ บ้านของฉันอยู่ข้างๆกับ the bank B A N bank bank แปลว่าอะไรคะ ธนาคารนะคะ บ้านของฉันอยู่ข้างๆ ธนาคารค่ะ ข้อ 3 ค่ะ My sister is at the cinema. My sister is at the cinema. Sister ก็คือพี่สาวหรือน้องสาวของฉันเนี่ย my ของฉันนะคะ อยู่ที่ at แปลว่าที่นะคะ the cinema cinema ก็คือโรงภาพยนตร์นั่นเองค่ะ พี่สาวหรือน้องสาวของฉันอยู่ที่โรงภาพยนตร์ค่ะ ต่อไปค่ะ They are at the airport. They are at the airport. They แปลว่าพวกเขา พวกเขาอยู่ที่ at แปลว่าที่นะคะ the airport แปลว่าสนามบิน พวกเขาอยู่ที่สนามบินนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 5 ค่ะ Mark is at the bookshop. Mark is at the bookshop. Mark เป็นชื่อคนค่ะ Mark อยู่ที่ at แปลว่าที่ bookshop คือร้านขายหนังสือนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ เขียนประโยคเสร็จอย่าลืมจุด full stop ทุกข้อเลยนะคะ เสร็จแล้วเขียนเสร็จแล้วส่งถ่ายรูปส่งให้ครูฝ้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you again next time. Goodbye.